โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับที่ล่าสุดนั้นได้เดินหน้าสู่การเป็นโรงพยาบาลดิจิทัลครับเชื่อมโยงระบบการแพทย์อัจฉริยะครอบคลุมโรงพยาบาลเครือข่าย ยี่สิบ แห่งพร้อมกันนี้มีการปรับปรุงห้องฉุกเฉินใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคเหนืออีกด้วยครับ ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือมช.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเข้าเยี่ยมสวัสดีปีใหม่และขอบคุณสถานีโทรทัศน์ mono29 ในการประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆของทางคณะโดยมีคุณปฐมพงศ์ศิระชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนให้การต้อนรับ โดยคณบดีคณะแพทยศาสตร์มช.ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เตรียมก้าวสู่การเป็นโรงพยาบาลดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบโดยการเดินหน้าจัดตั้งศูนย์บริการทางการแพทย์ทางไกลนำเทคโนโลยีระบบ ห้าจี ให้บริการเข้าถึงผู้ป่วยในโรงพยาบาลเครือข่าย ยี่สิบ แห่งพร้อมติดตั้งระบบการส่งสัญญาณระบบ ห้าจี จากรถพยาบาลนำส่งสัญญาณสร้างความแม่นยำในการดูแลผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินเสมือนมีแพทย์เฝ้าติดตามตลอดนอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงห้องฉุกเฉินใหม่ให้ครบวงจรและใหญ่ที่สุดในภาคเหนืออีกด้วย
สิ่งต่างที่มีความโดดเด่นของห้องฉุกเฉินอันนี้ก็คือเราจะเอาเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วก็ เอ็ม อาร์ ไอ หัวใจแล้วก็เครื่องสวนหัวใจอยู่ในห้องฉุกเฉินเรา ที่เราได้รับการปรับปรุงนะครับก็จะเป็นห้องฉุกเฉินที่มีความทันสมัยอย่างยิ่งและผมคิดว่าคงจะรองรับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในที่เราจะดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มรูปแบบ
ทั้งหมดนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เพื่อให้ผู้ใช้บริการทุกสิทธิ์ได้มีโอกาสใช้ประโยชน์ในการรักษาและก้าวสู่การเป็นโรงพยาบาลดิจิทัลอย่างสมบูรณ์แบบ